สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอชุดห้องนอน Estano นะคะ ชุดห้องนอน Estano นะคะ ประกอบไปด้วยเตียง ตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเตียงกันก่อนนะคะ ตัวเตียงโดดเด่นด้วยวัสดุ Z-Groove ค่ะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมจากอิตาลี เพื่อผิวสัมผัสที่เป็นธรรมชาติ สร้างสีสันและร่องลายไม้นะคะ ด้วยเทคโนโลยีระดับโลกค่ะ มอบความงามดุจไม้แท้ ให้ทุกสัมผัสดีไซน์นะคะ ผสมกับสีทอทอล่าค่ะ ตัวเตียงนะคะตัดด้วยอลูมิเนียมสีเงินนะคะทำให้ตัวเตียงโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะต่อไปเป็นโครงสร้างเตียงของเรานะคะ เป็นโครงสร้าง Firm Structure System นะคะ ซึ่งเป็นโครงสร้างเตียงที่มีความแข็งแรงทนทานมากเป็นพิเศษนะคะ พร้อมพื้นไม้นะคะที่มีพื้นที่ราบนะคะ สม่ำเสมอนะคะ ยึดพื้นเตียงถึง สิบสอง จุดค่ะ ให้ความแข็งแรงมั่นคงทนทาน ไม่ยุบตัวง่ายนะคะ และที่สำคัญนะคะ รองรับและกระจายน้ำหนักนะคะ ได้ถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม ไม่ก่อให้เกิดเสียงดังเวลานอนนะคะ เมื่อขยับหรือพลิกตัว ป้องกันฝุ่นใต้เตียงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดการเกิดภูมิแพ้ ดูแลสุขภาพหลังนะคะ เนื่องจากยืดอายุการใช้งานของที่นอนค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูตู้เสื้อผ้า Estano กันนะคะ ตู้เสื้อผ้า Estano นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าบานเปิด ที่มีขนาดความกว้างอยู่ที่เมตรแปดสิบค่ะ สูงสองเมตรสามสิบนะคะ ส่วนบานเปิดนะคะ ใช้บานเปิดนำเข้านะคะ ระบบ Soft Close Inversion นะคะ เปิดปิดเงียบสนิทไม่มีเสียงดังเวลาเปิดปิดหน้าบานนะคะ ส่วนราวแขวนนะคะ ราวแขวนเป็นอลูมิเนียมสีทองนะคะ ซึ่งเป็นการทำสีพิเศษนะคะ นั่นก็คือกระบวนการชุบอโนไดซ์ค่ะ ทำให้สีสันนะคะ สวยงามมันวาวดูเนี้ยบไปกับอลูมิเนียมนะคะ ค่ะ เป็นกระบวนการเดียวกันนะคะ กับการทำนาฬิกา Luxury Watch นะคะ ซึ่งจะแตกต่างจากที่อื่นนะคะ ซึ่งเป็นการพ่นอีพ็อกซี่ลงบนเนื้ออลูมิเนียม ทำให้สีไม่นวลนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นระบบลิ้นชักนะคะ ระบบลิ้นชักของเราเป็นระบบรางเหล็กรับใต้นะคะ ซึ่งจะให้ความแข็งแรงทนทานมากเป็นพิเศษนะคะ ลื่นเปิดปิดสะดวกนะคะ และที่สำคัญไม่แตกหักง่ายค่ะ ไม่เหมือนเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปนะคะ ที่ใช้ระบบเซาะร่องค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ จะดีไซน์ก็จะเหมือนเตียงและตู้เสื้อผ้าค่ะ มีขอเกี่ยวเครื่องประดับด้านบนนะคะ และด้านล่างนะคะ เป็นกล่องบานเปิดนะคะ เพื่อใช้เก็บของค่ะ ค่ะ ส่วนไม้ที่ใช้ในการทำเฟอร์นิเจอร์ของเรานะคะ นั่นก็คือไม้ particle board เกรด อี วัน นะคะ ที่มีสารฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ ต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งได้รับมาตรฐานยุโรปนะคะ ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพ ค่ะ ต่ำกว่าไม้ทั่วไปถึง หก เท่านะคะ ไม่เหมือนไม้ particle board ตามท้องตลาดทั่วไปค่ะ ที่มีกลิ่นฉุน แสบจมูก แสบตา เอส บี และ Concept เป็นรายแรกและรายเดียวนะคะ ที่ใช้ไม้เกรด ซี วัน ในประเทศไทยค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจชุดห้องนอน Estano นะคะ สามารถรับชมสินค้าและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ SB Design Square ทุกสาขาเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ